กินห้าสิบห้า
คอนเทนต์
เป็นราคา
โลกอะไรเว้ยแต่คอนเทนต์เป็นเราเท่ากับ
เอาเด้อเอาเด้อจ้า
เว้านำไปเด้อวันนี้
390,000 290,000
300,000
390,000 9 396,000
ฝั่งซ้าย
รับมาบอกฮะไปซื้อเขามาขายบอก
เขามาส่ง
อ่ะทายเมียหรือทายเพิ่นปอกทายเพิ่น
ใครคนปอก เออ
เอาจะว่าทายเมียเมียมัน
เนี่ยแล้วว่าสิเนี่ยแล้วว่าเฮ้ย
หยังเลยเนี่ย
กะมาอยู่
โอ้ยคนละที่เขินจะไปท้ายใกล้ไรนะ
อ้าว
น้ำที่ปักมือ
มากินทุเรียนบาดนี้
เปลือก
แซ่บอยู่บ่สาวๆอยู่ปากเซปอกทุเรียนพี่น้อง
ต้องกินเบียร์เด้อ
เบิ่งก็น่าปูน
อุ้ย
ขาวให้ลูก
ก็บ่ได้คือเรา
โอ้ยแม่แม่
ซุกอยู่บ่ดี
300,000อะไรจะกีบก่อนน้องจะกีบก่อน
เอ้ย
วัดเอาไม่อีกหาใบ
เอาหาใบ
เออ
เอาใบแสนนี่
กลางกองกลางโอ้ส่วนตัวแต่
ต้องเรียกอีหลาว่าอีนาง นางบอก
ชื่อว่าจังเด็กก็
นางบอก
เอิ้นจังไดก็ได้
ฮะ
ซื้อมาได้
เอิ้นจังได
เอิ้น
น้ำฝนกับหกป้า
จะได้เอิ้น
เจ้าซื้อหยัง
ข่อยซื้อฝน
โอ้นางฝน
น้ำฝนผู้นี้ซื้อหงป้านี่แต่ผู้ซื้อผู้นวล
โอ้
นี่มาจองเป็นลูกไฟเอาเด้ออายุอุบลจังหวะผู้บ่าวอุบลได้เนี่ยสนใจวะ
ให้มันกินนะ
เอาไปแม่นี่
ข้างหน้า
เอาไปพ่อโตนี่กระดาษ
เอามาให้ยังบ่ได้มา
โอ้ยหมอนทองลาว
คันสิมาแต่ข่อยสิมาแต่งกันเมียให้ร้านข่อยนี่
หมอนทองลาวครับ
เซ่เด้
นี่ผู้บ่าวหรือว่าแม่ค้าขายทุเรียนเนี่ยฝากร้านไส้ไว้จากคน
มีลูกสอง
นั่นแล้วเนี่ยเบิ่งอีหลีได้หั่นมีลูกเลยบ่ลูกอ่ะ
ไปเยี่ยมมันจบ
เอาบ่
จุดพี่พี่มาเบิ้งหน่อยผู้สาว
จักปีลูกล่ะนะลูกจักปี
พ่อสูง
16โอ้ย16
พี่พี่16 ปีซ้ำกันเลย
ปากเซครับ
16 ปีนะ